โอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนการสร้างภูเขาแบบรูปนี้นะครับผมให้มันกลายเป็นแบบเนี้ย อ่า ให้มันดูไม่เรียบเกิน ให้มันดูไม่โง่นะครับ โอเคทำไงไปดูกัน โอเค อันดับแรกเราก็สร้าง layer มาก่อนสักหนึ่ง layer นะครับผมแล้วก็ วาดภูเขาแบบที่เราต้องการเข้าไปเลย ดึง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 อ่ะผมจะทำเป็นนี้แล้วกันนะ วาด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  เป็น เรียกว่าเสาดีกว่าอย่าเรียกว่าภูเขาเลย นะครับผม อ่า จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค ประมาณนี้คือเสร็จแล้ว ต่อไปที่เราทำต้องอะไร คือหารูปเอ่อภูเขามาสักลูกหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมขอไปหาก่อนสักแป๊บหนึ่ง สักแป๊บเดียวนะ โอเค ผมได้มาแล้ว เป็นภูเขาลูกเดียวกับงานชิ้นก่อนหน้านี้เลยนะครับผม ที่ผมเอาอันนี้เพราะอะไร เพราะมันง่ายดี ผมว่ามันง่ายสุดแล้ว นะครับผม ต่อไปเราก็ทำยังไง คือเราจะทำอย่างนี้เลยก็ได้ครับผม แต่ผมว่า อันนี้ไอ้ที่เราวาดไว้เนี่ย เราเหมือนให้มันเป็น guideline เฉยๆครับผม เราไม่ได้ทำแบบ ใช้มันเพื่อแทรกเข้าไปอย่างนี้นะ ถ้าแทรกนี้มันก็จะดูเรียบๆทื่อๆเกินไป เห็นไหม มันจะดูเรียบๆคมกริบเลยภูเขาบ้านคมขนาดนี้ชิบหาย นะครับผม อันดับต่อไปอ่า อันดับต่อไปเราต้องทำอะไรนะครับผม อันดับต่อไป ลบครับ ลบลบลบ ลบภูเขาเนี่ยนะครับ ลบลบ ลบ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  ใช้ layer mask ก็ได้นะครับผมเป็นการแบบ save เผื่อแบบ มันเกิดข้อผิดพลาดยังไงอะไรเราก็จะได้กลับมาไอ้นี่ทันนะครับจะได้กลับมา ลบใหม่ได้ นะ เราพยายามลบขอบเก็บขอบให้มันเนียนที่สุดนะครับผม มันก็ไม่ต้องเนียนมากหรอกครับผมเพราะ ยังไงยังไงมันก็ใช้เป็นแค่ขอบอยู่แล้ว นะ แล้วก็วาดวาดลบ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 นี่กูวาดหรือกูลบ ไม่สีแปลกๆวะ อ๋อมันอยู่ตรงภูเขาใช่ไหม โอเคตกใจเราก็หลอน นะ แล้วก็ลากลงมา พยายามหารูปภูเขาที่มัน เป็นเส้นขอบอย่างนี้นะครับผมอย่าพยายามหาที่เป็นมันเป็นป่ามันจะทำยากนะครับจริงๆมันก็ทำได้แหละครับแต่มัน มันจะเสียเวลาการทำเกินไปแต่ถ้ามีมานะพอก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทำแค่นี้แล้วกันเนาะ อืม อ่าตรงนี้ก็ลบทิ้งไปเลย ส่วนที่เป็นป่าก็ลบทิ้งไปเลยครับผมต้องการแค่ภูเขาเท่านั้น โอเค เสร็จแล้วภูเขาโง่หนึ่งอันนะครับผม ต่อไปทำไง แล้วก็วางเลยครับ อยากวางตรงไหนมึงวางเลย ก็ เราก๊อปมาหลายๆอันก่อน เรา add layer mask ไปก่อนนะครับผม อ่า เสร็จแล้ว ไม่ต้อง add ก็ได้ครับ แล้วแต่นี่ แต่ผมจะ add ไว้นะ ปึ๊บ แล้วก็หาจุดยุทธศาสตร์ก่อนนะ อีกอันนึงก็เปิดมาปั๊บ ปรับด้านซะหน่อยให้มันแบบ ดูไม่ทื่อเกินไปนะ โอ้ยคัด เราก็ทำปึ๊บปึ๊บทำคล้ายๆกันนะครับผมแทรกเข้าไปเลยก็ได้ อ่าแม่งเลย โอเค เห็นไหมมันก็จะยังดูทื่อๆด้านๆใช่ไหม อ่าต่อไปเราจะทำไงนี่เรามีไอ้พวกนี้ไว้แล้ว ของเทพอ่าเราก็เป็น backup ไว้สักอันก่อนเดี๋ยวเผื่อเราแบบ เผลอเผลอลบไปแล้วชิบหายเลยทีนี้ ต่อไปทำไงนี่เลยยืดมันครับผม ไม่ได้ยืดมันดิ บิดมันบิดมันบิดมันให้ตรงรูปรูปกับไอ้นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บรูปรูปปั๊บปั๊บ ให้มันตรงหน่อยอ่า คือสิ่งที่เราจะใช้คือเอาเราทุยเราเอาแค่ขอบมันครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า อ่าเห็นไหม ถ้ามันอันนี้เราก็ยืดเข้ามา โอเค บางคนอาจถามนะครับผมว่า ย่อขยายยังไงก็คลิกซ้ายเอ้ย Ultimate ค้างและคลิกคลิกขวานะครับผมเลื่อนบนลงล่างมันจะเป็นการ ทำให้บลัดฟุ้งนะครับผมส่วนเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาจะเป็นการย่อขยายนะก็ประมาณนี้ เอาใช้กันได้นะจ๊ะ ก็ลบ เนี่ยถ้ามันยังเห็นแบบอย่างเงี้ยเราก็ ก๊อปแม่งเพิ่มมาเยอะๆนะครับผม อ่าแล้วเราก็สิงแม่งมาเลยสิงแม่งร่วมกันไปเลยเยี่ยม แล้วเราก็ใช้บัตรฟุ้งให้น้อยลงนะครับ ตึ๊บโอเคเห็นไหมมันก็ดูไม่โง่ละมันก็ดูไม่ทื่อละ นะ แต่ถ้าจะทำแบบอย่างนี้ผมแนะนำให้นี่ดีกว่านะ เอ่อถ้าจะทำเป็นภูเขาเงี้ย แนะนำว่าอย่าใช้ไอ้นี่อ่าอะไรวะ แนะนำว่า อะไรดีวะ กูจะพูดอะไรวะกูลืมแล้วเนี่ยโอ๊ย เอออย่าแนะนำว่าอย่าทำเป็นแบบภูเขาแฟนซีอย่างนี้ดีกว่านะครับผมเพราะถ้าทำเป็นภูเขาแฟนซีอย่างนี้มันก็ยังมันก็จะยังดูไม่จริงอยู่ดี นะครับผม อ่าแล้วก็อย่างนี้ก็ได้ปึ๊บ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  ปึ๊บโอเค มันก็ยังดูเป็นเสามากกว่าแบบ อย่างเงี้ย เออมันก็ยังดูเป็นมากกว่าใช่ไหม เออนะ แล้วก็ใช้ส่วนต่างๆนะครับผมทำขึ้นมา ยืดยืดยืดเข้าไปยืดเข้าไป ปึ๊บ ก็ลบลบลบ ลบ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  เห็นไหม อ่าเรียบร้อยครับผม เนี่ยมันก็จะดูเป็นภูเขาขึ้นมานิดนึง อ่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรแล้วอ่าอันนี้เราเติมหน่อยก็ได้ อันนี้ผมจะทำจากภูเขาลูกเดียวเลยนะเพราะขี้เกียจหาเพิ่ม ขี้เกียจหาเพิ่มชิบหาย อ่าอ่า ปึ๊บ แล้วก็ลบไปปั๊บปั๊บโอเคมันก็จะเหมือนเป็นภูเขาที่เป็นแบบ ต้นสูงขึ้นไปนะครับผมเห็นไหมมันก็ยังดีกว่าแบบเรียบพึดอย่างเงี้ยมันเรียบเกินไป นะครับผมอันดับต่อไปทำอะไรนะ อันดับต่อไปเราก็อ่ะเราเราเรารวบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ อ่ะผมรวบเลย ตะกี้ผมทำอะไรผมกด Ctrl อ่า Ctrl G แล้ว Ctrl E นะครับผมเพื่อให้มันกลายเป็นรูปเดียวกัน กด Ctrl G เพื่อให้มันเป็นกรุ๊ปปั๊บ แล้วพอเราจะให้มันเป็นรูปเราก็กด Ctrl E ปั๊บมันก็จะกลายเป็นรูปไปเลยนะครับผม มันก็จะไม่ใช่กลุ่มแหละมันจะไม่ใช่กลุ่มก้อนละ ต่อไปเรามาทำอะไรเราจะมาทำ อ่าสิ่งที่เรียกว่าเงากันนะครับ เงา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  <coughs> ถ้าเป็นไปได้ก็รวบแม่งตรงนี้เลยนี่แหละอ่ารวบแม่งอันนี้แหละเอ้ยไม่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  ก็ถูกแล้วนี่หว่า อ่าแล้วก็รวบมันเข้าไปโอเคมันก็จะกลายเป็นก้อนเดียวอันทั้งอัน รวบเป็นก้อนอยู่ไหมเนี่ยไม่ไม่เอาไม่เอาเราต้องไอ้นี่ไว้ก่อน อ่าเหลือตัวอย่างไว้สักอันนึง โอเค อันนี้คือกลุ่มก้อนนะครับผมต่อไปก็เงา shadow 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 นะครับผม อ่าเราจะให้แสงมามันมาจากฝั่งนี้แล้วกันนะ เราจะให้แสงมาจากฝั่งซ้ายแล้วกันอ่าเราก็ มันอยู่ที่การใส่เงาครับผม จริงๆผมบอกเลย ถ้าจะให้ดีคือลบอ่า opacity ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอครับผมแล้วค่อยลบทีละนิดดีกว่านะจะดูจะดูดีกว่าผมว่า อย่าใจร้อนนะผมทำ Photoshop <laughs> อย่าใจร้อนนะ ปุ๊บปุ๊บอ่ะเห็นไหมเราเราก็จะเห็นอยู่ฮะมันจะเป็นสันเหลี่ยมแล้วมันจะเป็นสันอย่างนี้ละ แค่ใส่เงาแล้วเนี่ยอ่า อ่ากลับก่อนกลับก่อนโอเค ปึ๊บปึ๊บอ่าเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูว่ามันเป็นสันไง ทุกคนอาจอาจจะเห็นละอ่ามันจะเป็นสันอย่างนี้ละ อ่าปึ๊บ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 อ่ามันจะเป็นสันมาอย่างนี้ละเห็นไหม เอออันนี้เราแค่วาดเงานะนี่เราแค่ลงเงานะ อ่าแล้วก็ลงอีกนิดนึง ลงไปลงไปลงไปลงอ่าไม่ใช่สีแดงสีสีดำ เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ลงไป อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับผมไอ้ที่มันให้กดเป็นเงี้ย นะแต่ผมกด Ctrl เอ้ยกด Alternate แล้วก็ กดจิ้มไประหว่างสองช่องนี้นะครับ layer หนึ่งกับ layer สองมันก็จะรวบรวบด้วยกันนะ ปึ๊บปึ๊บเหมือนกูจะพูดทุกคลิปสอนเลยหรือเปล่าวะ แม่ง เออ นะมันก็จะดูดีขึ้นมานิดนึงอ่ะเราทำทำแสงโง่ๆก่อนแล้วกันนะสักอันหนึ่ง เอาเป็นสีดำเนี่ยแหละอ่ะกลับด้านไปเลย เอาใช้เป็น light แทน light กับอันนี้ต่างกันไหมไม่ต่างกัน ไม่เป็นไรช่างหัวมันนะครับ อ่าแล้วก็ลดสีให้มันจางลงมานิดนึง มับเข้าให้ แล้วก็ลดสีมันจางลงมาอีกนิดนึง นี่ แล้วเราก็รวบแม่งเลยนะครับผม รวบไปเลยแล้วก็ลดให้มัน เป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะ สี่สิบพอ มันก็จะดูมืดเกินไปนะครับ ไม่ต้องทำแม่งหรอก ตรงนี้อ่ะเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ โอเคนะแบบนี้ก็พอจะเสร็จแล้วแหละนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผม Don d e s l a m i b i o t e c h บายครับผม